ดอกกุหลาบ บางทีฉันอาจจะสูญเสียมงกุฎของฉันไป และมงกุฎของฉันอาจสูญเสียชีวิตของฉัน และชีวิตของท่านไปด้วย โซไรอิสเป็นคนเข้มแข็งและน่ากลัวมาก และถ้าเธอเอาชนะได้ เธอจะไม่ละเลยใครเลย ใครสามารถอ่านอนาคตได้ ความสุขคือนกสีขาวของโลกที่บวยบินไม่บ่อยนัก และบินเร็วและไกลจนกระทั่ง วันหนึ่งมันหายไปในเมฆ ดังนั้นเราควรยึดมันไว้ให้แน่น หากบังเอิญ มันมาพักอยู่บนมือเราสักเล็กน้อย ไม่ควรละเลยปัจจุบันเพื่ออนาคต เพราะใครจะรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรอินคูบู เราควรจะเด็ดดอกไม้ในขณะที่น้ำค้างยังเกาะอยู่